ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วนี่เราก็มานั่ง
สวัสดีค่ะ
relax นะครับแถวแถว relax แปลว่าพักผ่อนแบบสบายๆตอนนี้ยามเย็นเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย
วันนี้วันที่ 19 วันศุกร์ที่19 วันศุกร์ที่19 กุมภา
วันที่เท่าไหร่ วันที่ 19 เดือน กุมภาพันธ์6
64ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันไหนเนาะ
อยู่บ้านตะแก
<laughs>
ใช่ไหม
เอาจะบอกด้วยเจ้าของกันได้ บ้านอะไร
บ้านน้องสแกค่ะ
บ้านน้องสเก
บ้านน้องตะแกขอโทษค่ะ
<laughs>
บ้านน้องตะแก
โอ้รอครับ วันนี้มากินอะไร
วันนี้มากิน
แต่เอามาเปิดดูมาดูดิเอามาเปิด
นมสด นมสดคาราเมล
เอาเปิดดูของแกมีอะไรเอาเปิดแต้ม
นมสดคาราเมลเพราะว่า อาวุโสโอเคไม่กิน
อืม
น
กาแฟตอนี่เย็นไง
มันคืออะไรเนี่ยข้างในเป็นตัวอะไรนะ
ตัว M ค่ะ
ตัวอะไรนะ
<laughs>
ตัวอะไร
อันนี้คือ
เขาเรียกอะไร
คาราเมลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คาราเมลคาราเมล
ไอ้สั่งอะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกสั่งอะไร กาแฟ
สั่งนมสดคาราเมลค่ะ
แตงใส่นมสด
นมสดคาราเมล
นมสดใส่คาราเมลนะรสชาติเป็นไงลองชิมไปดูด้วยอ่ะ
<laughs>
ใกล้ๆดูปากกัน ร้อนร้อนหรือเย็นนะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้ ทำจริง
ค่ะ
โอ้ย
ร้อน
ปกติเขากินแบบไหนไอ้แบบนี้เขากินแบบไหนแบบนี้
อร่อยมากเลยค่ะ ก็เป็นนมสดไงค่ะ
ก็กินตรงนี้ใช่ไหมก็ดูตรงนี้ใช่ไหมแต่เองก็ไม่เคยเอ๊ะไปขอหลอดก็บอกไม่ต้องใช้หลอดแล้วค่ะเขาก็ดูตรงนี้ใช่ไหมลองเคยกินไหม
เขาไม่เรียกดูดค่ะ
เรียกอะไร
เขาเรียกยกแล้วก็ดื่มค่ะ
ลองทำดู
ยกแล้วก็ดื่ม
ลองทำแบบกินจุ๊บๆนี่
อ๋อมันต้อง
ของทันสมัยไม่ค่อย
ค่ะค่ะค่ะประมาณนี้แหละ
รู้ไหมเนี่ย
ดูค่ะ
ลองกินให้ดูด้วย หกอกใส่ หกไม่หกโอเคครับ
ไม่หกอะไม่หกค่ะนิดนึงค่ะ
ในของผมเขาเรียกว่า
แบบ แบบว่าผู้ดีเขากินอ่ะ
ลืมละสั่งอะไรนะ
มะม่วงโยเกิร์ตค่ะ
มะม่วงโยเกิร์ต มะม่วงมันรสชาติเปรี้ยวอมหวานเนาะ มันเป็นเขาเรียกว่ามัน freeze มาจากไมโครเนาะ
ค่ะน้ำดอกไม้ค่ะ
แล้วก็ น้ำ ไม้สีทองแล้วก็ใส่โยเกิร์ตโยเกิร์ตนี่ทำไมมันใส่ให้เป็นแบบไหน มันนัวมันข้นมัน คล้ายๆมันละมุนลิ้นใช่ไหมแบบมันนิ่มลื่นไหลนะครับชิมแล้วครับปกติก็จะใส่หวาน
ใช่ค่ะ
ปานกลางแต่ผมไม่ชอบผมจะแบบแทบจะไม่ใส่มากเลยใส่รับมากไหม
ไม่เยอะค่ะหนึ่งช็อตค่ะ
นี่
ถามว่า คิดไหมว่าตอนเย็นๆเนี่ย
กลมกลม
จะได้มากินแบบคาราเมลนมสดอร่อยอร่อยอยู่แถว
อืม
นี่ฐานีรถไฟ
ชนบท
เดี๋ยว
ชนบทบ้านน้องตะแก
อันนี้ตรงนี้ บ้านหนองสเกตอันนี้ทางขืนโค้งไปปุ๊บพอไปลงปุ๊บฝั่งหนึ่งกับบ้านอะไรนะ
บ้าน
อันนี้ทาง
น้องรักลอยค่ะ
หนองลอยแต่ซ้ายมือเนี่ยสถานีรถไฟบ้านหนองแมว
น้องแมวค่ะ
น้องแมว
เนาะห่างกันไปไม่ถึงโลนะครับตัวนี้เป็นแบบมันมีสายซอย
บ้านน้องแมว นอกจากมีนมสดคาราเมล
บ้านติดกันนะครับ
ก็ยังมี
มีอะไรที่
แซนด์วิชดา
เขาทำหรือหลับมา
พี่สาวทำค่ะ
พี่สาวทำลองกินนะ
ขออนุญาต อร่อย
ค่ะ <laughs>
มันมีใส่อะไรเนี่ย
นี่ไง
มีไข่ดาวนะ
มีไข่ด้วยค่ะ
มีไข่ดาวมีแฮม โอ้
อันนี้จะบาทนั่ง
15 บาทค่ะ
15 บาท
อิ่มเลยค่ะ
อร่อย มากๆพอกับคู่เอเลย
โอ้ไม่ต้องกินข้าวเย็นหรอกอันนี้จักบาทนี่เขาเรียกอะไรนมสดทำไมจักบาท
ไม่ต้องกินข้าวเย็นค่ะ
25ค่ะ
25 บาทอันนี้จักบาท
35ค่ะ
35โอ้ปั่นด้วยเนาะ
ค่ะ
เคยคิดไหมว่า <laughs> แถวนี้จะมีของกินแบบนี้ดี
เนี่ยร้านดีเด่นนี่อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร
<laughs>
ABC
ค่ะ
นี่อร่อยนี่เอาลองไปรีวิวหน้าร้านที่สวยให้ดูหน่อยเอาเดินไปด้วยสมาต่อจาก อธิบายด้วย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 ดูป้ายดูป้ายดูป้ายสวยไหมข้างหน้าน่ะสวยดู
สวยค่ะอาจารย์สวย
สวยเนี่ยดูแงนดูป้ายสวยไหมโอ้สวยมากนะครับ มีลูกค้ามานั่งคอยด้วย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ลูกค้าแล้วจ้ะ
มาปิดเบรกกันหน่อย